สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอ่อใครที่มองหาเครื่องตัดหญ้าที่มีความทนทานนะที่เราขายแต่ แบรนด์ทานากะหมายถึงว่า หมายถึงว่า ทุกครั้งที่เราหยิบทานากะมาเราจะบอกว่าเป็นเครื่องตัดหญ้าที่ทนทาน แต่ตัวนี้มันได้สภาพใหม่มากเลยนะครับลูกลูกสูบขาวจั๊วะเลยหัวเทียนนี่แทบไม่มีคราบเขม่าเลยนะ นะฮะตอนนี้น้องกำลังสปานะครับเครื่องติดหมดแล้วนะครับบางหญ้านี่มีรอยแตกมาจากญี่ปุ่นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้นะครับตัวนี้ผมเอา สามพันสามร้อย รวมส่งนะเป็น ซี บี สองศูนย์ เอช ที โชคออโต้นะครับ ทานากะ เดี๋ยวให้ลองฟังเสียงดูก่อน อันนี้ แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละเดี๋ยวสปานิดนึงแล้วก็ใส่ฟองน้ำใส่กรองก็เสร็จเรียบร้อยละ โชคออโต้ดึงเชือกขาวๆแน่นๆเลยเห็นไหม นะฮะใครที่เอาไปตัดคันนานะตัดรอบบ้านนะฮะ รุ่นนี้ตัวนี้ยี่ห้อนี้ไม่ผิดหวังเลยมันเป็นเครื่องที่ไม่เคยจุกจิกเลยอ่ะดับเครื่องปุ่มสีขาวๆข้างล่างดับเครื่องครับพี่โซดา อ่าเดี๋ยวดึงใหม่นะเดี๋ยวดูนะเชือกขาวจั๊วเลยนะ มันเป็นลานดึงปกติแต่มันไม่หนักนะฮะ ดูดิ อ่ะ เห็นไหมนิดเดียว ติดเลยของแถมใบมีดสายสะพายบางย่านะครับตัวนี้เอา สามพันสามร้อย รวมส่งไปทาง สามพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ทนแบบไม่ต้องไม่ต้องสืบเลย ทานากะ ยี่สิบซีซีสองจังหวะนะครับ โชคออโต้ด้วยเอาเร่งเครื่องดู ฟังเสียงท่อใสๆเลย อ่าดับเครื่องดึงใหม่ครับ อ่ะ โอเคเนาะใครที่ชื่นชอบทนทนแรงๆน้ำหนักเพียงสี่โลกว่าเองนะครับไม่หนักนะครับ อ่าชื่นชอบสั่งได้เลยครับสวยก่อน ใหม่มาก่อนได้สวยก่อนครับสวัสดีครับ